พี่น้องที่รักทุกท่านครับหลังจากที่กลุ่มไทยภักดี ได้เปิดให้พี่น้องมาร่วมลงชื่อในการคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผ่านมาได้4วันเศษๆมีพี่น้องมาร่วมกันอย่างล้นหลามเกินคาดมาก แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าในระหว่างที่พี่น้องมาร่วมมือกันอย่างล้นหลามเกินคาดฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายที่อ้างว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยก็มาป่วนเราแบบไม่หยุดไม่หย่อน จนทำให้เรารู้สึกว่าการเปิดต่อไปคงไม่เป็นประโยชน์วันนี้จึงอยากกราบเรียนพี่น้องนะครับว่าไทยภักดีขอปิด การร่วมลงชื่อคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราได้ตัดรายชื่อพวกบอทที่เข้ามาป่วนหรือเข้ามารังควานเข้ามาเกเรพวกเราหลังจากตัดรายชื่อนี้แล้วเราจะเหลือยอดอย่างเป็นทางการจริงๆประมาณ 130,000 รายชื่อ ช่วงระยะเวลาประมาณ4วันเศษประมาณ 130,000 รายชื่อเราถือว่าล้นหลามเกินคาด น่าจะเพียงพอที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งหมดที่จะแสดงออกถึงการคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และประกอบกับการที่เขาพยายามโจมตีหาว่าพี่น้องเป็นบอท ไม่มีตัวตน ผมจึงอยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะฮะที่มีเวลาว่าง มาร่วมแสดงตัวตน มาร่วมกับพวกเราไทยภักดี ในการเสนอชื่อร่างคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรามาเจอกันที่หน้ารัฐสภา ในวันที่ 23 กันยายนที่จะถึงนี้เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ย้ำกับพี่น้องอีกครั้งนะครับโปรดฟังอีกครั้งครับ เขาหาว่าพวกเราเป็นบอท หาว่าพวกเราไม่มีตัวตน จึงอยากเชิญชวนพี่น้องที่ร่วมลงชื่อที่พอมีเวลาว่างนะฮะ มาแสดงตัวตนและร่วมกับพวกเราไทยภักดี เพื่อยื่นรายชื่อนี้ต่อท่านประธานวุฒิสภา ในวันที่ 23 กันยายนที่จะถึงนี้เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปเจอกันที่หน้าอาคารรัฐสภาครับพี่น้องครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย